สวัสดีค่ะวันนี้เรากลับมาพบกันในชั่วโมงวิทยาศาสตร์นะคะชั้นประถมศึกษาปีที่5ค่ะสำหรับชั่วโมงนี้นะคะเราจะเรียนกันในเรื่องการเปลี่ยนแปลงทางเคมีนะคะจุดประสงค์การเรียนรู้ข้อที่1ค่ะนักเรียนอธิบายการเปลี่ยนแปลงทางเคมีได้ข้อที่2นักเรียนวิเคราะห์การเปลี่ยนแปลงทางเคมีได้ค่ะ ักเรียนทราบหรือไม่คะว่าการเปลี่ยนแปลงทางเคมีของสารนั้นคืออะไรแต่ถ้ายังไม่ทราบเราไปดูความหมายกันเลยค่ะการเปลี่ยนแปลงทางเคมีของสารนะคะก็คือการเปลี่ยนแปลงของสารชนิดเดียวหรือการทําปฏิกิริยาระหว่างสาร2ชนิดขึ้นไปแล้วเกิดสารใหม่ซึ่งมีสมบัติไปจากสารเดิมค่ะเมื่อเกิดการเปลี่ยนแปลงแล้วจะทําให้ไม่สามารถกลับมาเป็นสารเดิมได้หรือกลับมาเป็นสารเดิมได้ยากนะคะ ปฏิกิริยาเคมีนะคะก็คือปฏิกิริยาที่มีผลทําให้สารมีสมบัติแตกต่างไปจากสารเดิมนะคะนักเรียนคิดว่าการเปลี่ยนแปลงทางเคมีสามารถสังเกตได้จากอะไรบ้างคะท่านเรียนยังไม่ทราบเดี๋ยวเราไปหาคําตอบกันในกิจกรรมการทดลองการเปลี่ยนแปลงทางเคมีของสารได้เลยค่ะกิจกรรมการทดลองค่ะการทดลองเรื่องการเปลี่ยนแปลงทางเคมีของสารนะคะ จุดประสงค์การทดลองทดลองและวิเคราะห์การเปลี่ยนแปลงของสารเมื่อเกิดการเปลี่ยนแปลงทางเคมีค่ะก่อนเริ่มการทํากิจกรรมการทดลองนะคะนักเรียนเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ที่ใช้ในการทดลองกันก่อนค่ะอย่างแรกค่ะมีลูกโป่งหนึ่งใบผงฟูนะคะขวดพลาสติกหนึ่งใบน้ำส้มสายชูและกวยกองค่ะ ค่ะวิธีการทดลองนะคะข้อแรกให้นักเรียนนะคะใส่ผงฟูลงไปในลูกโป่งค่ะ2นะคะให้ใส่น้ำส้มสายชูค่ะลงไปในขวดพลาสติกค่ะข้อที่3นะคะนำลูกโป่งนะคะลงไปครอบบนปากขวดพลาสติกให้สนิทนะคะ และข้อที่4ค่ะให้ค่อยๆจับลูกโป่งนะคะที่มีผงฟูอยู่บริเวณก้นลูกโป่งค่ะค่อยๆยกแล้วก็เทผงฟูนะคะลงในน้ำส้มสายชูค่ะ mm hmm. ต่อไปนะคะเป็นตารางบันทึกผลการทดลองค่ะสิ่งที่สังเกตนะคะจะมีผงฟูค่ะนักเรียนสังเกตเห็นอะไรบ้างคะในผงฟูค่ะมีลักษณะเป็นอย่างไร ต่อไปค่ะเป็นน้ำส้มสายชูค่ะนักเรียนสังเกตลักษณะของน้ำส้มสายชูเป็นอย่างไรบ้างคะและสุดท้ายค่ะเมื่อนำผงฟูก,กับน้ำส้มสายชูผสมกันเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างลูกโป่งค่ะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างคะค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะสำหรับผลการสังเกตค่ะผงฟูนะคะมีลักษณะเป็นของแข็งสีขาวค่ะ ต่อไปค่ะเป็นน้ำส้มสายชูมีลักษณะเป็นของเหลวใสนะคะไม่มีสีและสุดท้ายค่ะเมื่อนำผงฟูกับน้ำส้มสายชูผสมกันค่ะจะมีฟองแก๊สเกิดขึ้นลูกโป่งค่ะมีการเปลี่ยนแปลงก็คือลูกโป่งค่อยๆพองตัวขึ้นมานะคะค่ะเดี๋ยวเรามาสรุปผลการทดลองกันนะคะ เมื่อนำผงฟูค่ะผสมกับน้ำส้มสายชูจะทำให้เกิดปฏิกิริยาเคมีนะคะทำให้เกิดเป็นสารใหม่ขึ้นหลายชนิดค่ะและสารใหม่ที่ทำให้ลูกโป่งพองขึ้นได้นะคะนั่นก็คือแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ค่ะการเปลี่ยนแปลงทางเคมีของสารค่ะหรือการเกิดปฏิกิริยาเคมีของสารนะคะเราอาจสังเกตได้จากการเปลี่ยนแปลงของสารนะคะอย่างเช่น การเกิดตะกอนค่ะการเกิดแก๊สสีของสารเปลี่ยนไปค่ะมีกลิ่นเกิดขึ้นค่ะมีการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิค่ะมีแสงหรือมีเสียงเกิดขึ้นค่ะหรืออาจจะมีการเกิดสนิมนะคะเป็นต้นค่ะตัวอย่างการเปลี่ยนแปลงทางเคมีของสารนะคะยกตัวอย่างเช่น การสุกข,ของผลไม้ค่ะเช่นมะม่วงสุกค่ะการประกอบอาหารค่ะเช่นปลาทอดค่ะการเกิดสนิมของเหล็กค่ะเช่นตะปูเกิดสนิมนะคะค่ะครูขอ,อยกตัวอย่างนะคะการเปลี่ยนแปลงทางเคมีที่เราสามารถพบกันได้ในชีวิตประจำวันนะคะอย่างเช่นค่ะกล้วยสุกค่ะการเกิดสนิมของโซ่เหล็กนะคะการเผาฟืนค่ะ หรือแม้กระทั่งการประกอบอาหารต่างๆนะคะการเปลี่ยนแปลงทางเคมีนะคะก่อให้เกิดผลดีต่อสิ่งมีชีวิตและก็สิ่งแวดล้อมค่ะยกตัวอย่างเช่นใช้ในการทำยารักษาโรคค่ะการประกอบอาหารค่ะการสร้างวัตถุสังเคราะห์ชนิดต่างๆเป็นต้นค่ะ การเปลี่ยนแปลงทางเคมีค่ะยังก่อให้เกิดผลเสียอีกด้วยนะคะยกตัวอย่างเช่นการเกิดปฏิกิริยาของสารบางชนิดนะคะอาจทาให้เกิดการระเบิดได้ค่ะก็จบกันไปแล้วนะคะสําหรับเรื่องการเปลี่ยนแปลงทางเคมีค่ะเรามาสรุปบทเรียนกันก่อนนะคะการเกิดปฏิกิริยาเคมีค่ะคือทําให้ได้สารใหม่ที่มีสมบัติแตกต่างไปจากสารเดิมค่ะ การเปลี่ยนแปลงทางเคมีค่ะที่ทําให้เกิดสารใหม่สังเกตได้จากการเปลี่ยนแปลงของสารนะคะยกตัวอย่างเช่นมีกลิ่นต่างจากสารเดิมค่ะมีการเพิ่มขึ้นหรือลดลงของอุณหภูมิค่ะอาจมีแสงหรือมีเสียงเกิดขึ้นค่ะมีฟองแก๊สค่ะมีสีต่างไปจากสารเดิมค่ะหรือมีตะกอนเกิดขึ้นค่ะ เราเรียนจบกันไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องการเปลี่ยนแปลงทางเคมีของสารและการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพค่ะวันนี้ครูจะมาสรุปนะคะเป็นตารางเปรียบเทียบความแตกต่างค่ะระหว่างการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพและก็การเปลี่ยนแปลงทางเคมีกันนะคะการเปลี่ยนแปลงทางเคมีค่ะจะทําให้เกิดสารใหม่แต่การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะคะจะไม่เกิดสารใหม่ค่ะ 2. นะคะการเปลี่ยนแปลงทางเคมีมีสมบัติค่ะเปลี่ยนไปจากสารเดิมแต่การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ มีสมบัต MM ิคงเดิมค่ะการเปลี่ยนแปลงทางเคมีนะคะเป็นการเปลี่ยนแปลงองค์ประกอบภายในแต่การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพค่ะเป็นการเปลี่ยนแปลงแค่รูปร่างภายนอกค่ะการเปลี่ยนแปลงทางเคมีนะคะสามารถจับคืนสู่สภาพเดิมไม่ได้หรือว่าทําได้ยากแต่การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพค่ะสามารถจับคืนสู่สภาพเดิมได้แล้วก็ข้อสุดท้ายค่ะการเปลี่ยนแปลงทางเคมียกตัวอย่างนะคะเช่น การเผาไหม้ของเชื้อเพลิงการย่างอาหารการสุกของผลไม้ส่วนการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพผ่านยกตัวอย่างเช่นการเปลี่ยนสถานะของน้ำการละลายของสารในน้ำค่ะเป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับเรื่องการเปลี่ยนแปลงทางเคมีค่ะนักเรียนได้รับความรู้มากน้อยแค่ไหนคะเราลองมาทบทวนความรู้ที่ได้จากการเรียนชั่วโมงการเปลี่ยนแปลงทางเคมีของสารกันนะคะในการทำกิจกรรมเรื่องการเปลี่ยนแปลงทางเคมีค่ะ สำหรับกิจกรรมวันนี้นะคะมีทั้งหมด3ข้อนะคะเหมือนเดิมค่ะให้นักเรียนทำลงในสมุดวิทยาศาสตร์นะคะข้อแรกค่ะการเปลี่ยนแปลงทางเคมีของสารคืออะไรค่ะ 2. ค่ะการเปลี่ยนแปลงทางเคมีของสารก่อให้เกิดผลดีต่อชีวิตประจำวันอย่างไรค่ะและข้อ3มค่ะให้นักเรียนนะคะสำรวจการเปลี่ยนแปลงทางเคมีที่ใช้ในชีวิตประจำวันและให้บันทึกข้อมูลค่ะลงในตารางนะคะ ครูให้บันทึกทั้งหมด5้าข้อครูยกตัวอย่างมาให้แล้วนะคะ1ข้อค่ะตัวอย่างที่ครูยกให้มานะคะก็คือการจุดทูบค่ะการเปลี่ยนแปลงทางเคมีของการจุดทูบค่ะก็คือจะมีแสงแล้วก็มีควันเกิดขึ้นนะคะเป็นอย่างไรบ้างคะลังเรียนลองสำรวจการเปลี่ยนแปลงทางเคมีดูนะคะแล้วก็สามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมได้จากในวิดีโอที่ครูสอนไปข้างต้นค่ะสำหรับชั่วโมงนี้นะคะ กูขอจบเอาไว้เพียงเท่านี้เดี๋ยวพบกันในชั่วโมงต่อไปนะคะสำหรับการเรียนวิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่5ค่ะลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ